สวัสดีครับ กลับมาพบกับบอลเต็งเล็งเป้า ประจำวันศุกร์ที่ สิบหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สำหรับท่านใดที่หาที่เชียร์ฟุตบอลอยู่ ไม่ว่าจะเป็นฟุตบอลเต็ง หรือฟุตบอลสเต็ปแบบครบวงจร และมีเกมให้เล่นแบบครบครัน ปลอดภัยได้มาตรฐานสากล เชิญที่ลิงก์ปลอดภัยใต้คอมเมนต์นะครับ ทีเด็ดฟุตบอลเต็งวันนี้ คัดมาให้เด็ดๆอยู่หนึ่งคู่เป็นฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษ เป็นการพบกันระหว่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกับฟูแล่ม น่าจะเป็นเกมที่อึดอัดตึงมือพอสมควรสำหรับแมนยูที่เพิ่งจะอกหักพ่ายดวลเป้าให้กับแมนซิตี้มาหมาดๆ ทั้งที่พวกเขาเกือบจะปิดเกมใน เก้าสิบ นาทีแล้วแท้ๆ สอดคล้องกับทีมเยือน ฟูแล่ม ช่วงหลังทรงดีขึ้น นับตั้งแต่อุ่นเครื่องเอาชนะเบนฟิก้า และฮอฟเฟนไฮม์ น่าจะทำให้พวกเขาตักตุนความมั่นใจได้เยอะเลย แถมขุมกำลังหลักที่คาดว่าจะใช้ในซีซั่นนี้ ก็น่าจะยึดเซตเดิมที่กำลังเข้าขารู้ใจกันเป็นอย่างดี และอย่าลืมว่าเจอกันหนล่าสุดเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ ก็เป็นฝ่ายบุกเอาชนะได้ถึงที่ สองต่อหนึ่ง อีกด้วย เมื่อพิจารณาจากภาพรวมต่างๆ แนะนำเชียร์ฟูแล่ม แจ่มจริงๆไปครับวันนี้ ถ้าชอบก็ตามไม่ชอบก็ปล่อยผ่านนะครับ วิเคราะห์ผิดพลาดยังไง ก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ ขอให้ทุกท่านเฮงๆรวยๆไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ